สวัสดีครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยคงอยากจะมีเครื่องบินรบประจำการหลายๆลำนะครับเอาแบบใหญ่ๆแรงๆนั่นเป็นสิ่งที่หลายประเทศใฝ่ฝันเพื่อความได้เปรียบแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะครับประเทศที่จะมีเครื่องบินเยอะๆได้ต้องมีเงินเพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่จะตามมาด้วยและความจำเป็นว่าควรมีหรือไม่บางประเทศมีเงินมากมายก็ไม่ได้ซื้อเครื่องบินเลยก็มีนะครับวันนี้แอดมินจะพาไปดูเบลารุสประเทศเล็กๆนะครับประชากรไม่ถึง10ล้านคนแต่ว่าได้รับมรดกเป็นเครื่องบินรบมากมายจากโซเวียตอันนี้รวมถึงรถถังแล้วก็อาวุธอีกมากมายล้นคลังแสงนะครับหลายคนคิดว่าสุดยอดมากเลยอะเฉพาะเครื่องบินรบก็มีmig-29จำนวนมากsu-24M su-25 su-27 แล้วก็ mig-25 PD ด้วยนะครับในตอนนั้นถือว่าเครื่องบินเหล่านี้เป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะสูงแต่ต่อมานะครับด้วยเศรษฐกิจของเบลารุสเองเนี่ยที่ค่อนข้างลำบากรายได้ประเทศน้อยและก็รายจ่ายค่าดูแลรักษาเครื่องบินพวกนี้ก็เอาการอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับเหมือนชาวบ้านทั่วไปอันนี้รวมถึงแอดมินด้วยนะครับสมมติว่าจับสลากได้ fortuner 2.8 TR ที่ Sportivo ยังไม่พอนะครับยังได้ Honda Accord มีมาอีกครับ Mitsubishi Pajero Subaru Impreza ตามด้วย nissan navara พ่วงด้วย Ranger Raptor จนไม่มีที่จอดนะครับหลายคนนี่อิจฉามีเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่นึกถึงเวลาต่อทะเบียนนะครับเสียภาษีค่าน้ำมันเช็คสภาพเข้าศูนย์ค่าใช้จ่ายนี่มโหฬารทีเดียวมันไม่ไหวแล้วครับเบลารุสเองก็เหมือนกันเครื่องบินมันเยอะเกินไป หลังจากการล่มสลายของโซเวียตนะครับยุทโธปกรณ์มากมายนี่ตกค้างอยู่ที่เบลารุสซึ่งเบลารุสก็อยู่ในสหภาพโซเวียตก่อนจะแยกเป็นประเทศภายหลังนะครับด้วยค่าใช้จ่ายมากมายเนี่ยทำให้เบลารุสก็ต้องปลดmig-25แล้วครับซึ่งmig-25ตัวนี้เป็นตัวท็อปด้วยก็คือ mig-25 PD ขาย mig-29 แล้วก็su-24 บางส่วนให้กับซูดานนะครับปลดระวาง mig-23 แล้วก็ mig-21 ด้วยเหลือไว้เพียงแค่ mig-29 แล้วก็su-27 นะครับแน่นอนว่า su-27 คือเครื่องบินชั้นยอดของโซเวียตในตอนนั้นเลยนะครับด้วยเรดาร์ขนาดใหญ่แล้วก็ทรงพลังของมันเบลารุสมีsu-27 24 ลำด้วยกันนะครับแต่ด้วยความจำเป็นเนี่ยถ้ามันมีเยอะเกินไปก็ต้องขายออกบ้างเบลารุสขายครับขายsu-27 2 ลำให้กับสหรัฐอเมริกาอันนี้เยี่ยมมากทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าเบลารุสจะมีความสามารถในการอัปเกรดด้วยตัวเองนะครับแต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมากของsu-27 เนี่ยเบลารุสก็ต้องปลดsu-27 ในเดือนธันวาคม 2555 นะครับเหตุผลของการปลดผู้บัญชาการกองทัพอากาศของเบลารุสนะครับก็คือพลตรีโอเล็กดาวิกาเลฟนะครับกล่าวว่าsu-27 เนี่ยมีค่าใช้จ่ายสูงมากบริโภคน้ำมันเยอะมากและsu-27 เริ่มเก่าแล้วนะครับก็ต้องมีการอัปเกรดมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้าไปอีกนะครับการบินขึ้นทุกครั้งในการทำภารกิจของsu-27 เนี่ยต้องใช้น้ำมันถึง 2-3 ตันอันนี้จำเป็นต้องปลดแล้วครับและเบลารุสก็ใช้งานmig-29และมีการอัปเกรดในประเทศนะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายได้ถูกกว่าsu-27 27 และเบลารุสก็รับงานอัปเกรดเครื่องบินให้กับต่างประเทศด้วยนะครับ อย่าง su-27 ของเวียดนาม แล้วก็ su-30 ของแองโกลา แต่ช่วงหลังมานะครับมีการเพิ่มขึ้นของกองกำลังของนาโต้ทำให้เบลารุสเนี่ยต้องพยายามเสริมกำลังทางอากาศอีกครั้งนะครับ โดยไปซื้อ su-30sm มาจากรัสเซีย 12 ลำในปี 2562 นะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเบลารุสเนี่ยจะไปซื้อใหม่ทำไม เมื่อตัวเองเก็บ su-27 ในโกดังไว้ถึง 22 ลำนะครับนำมาอัปเกรดใช้งานน่าจะถูกกว่าไปซื้อ su-30sm มาใหม่ แต่ว่าเหตุผลก็คือค่าใช้จ่ายในการดูแลนั่นเองนะครับ su-30sm เนี่ยถูกกว่า su-27 นี่มาก การใช้งาน su-30sm ในการฝึกนักบินนี่ค่าใช้จ่ายถูกกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกรณีสงครามเนี่ยนักบินที่ฝึกกับ su-30sm เนี่ยสามารถไปบินกับ su-27 ได้ทันทีนะครับ เพราะว่าระบบคล้ายกัน และมันง่ายกว่านะครับที่จะให้นักบินเนี่ยไปฝึกกับ mig-29 แล้วไปบิน su-27 ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเบลารุสเนี่ยรักษาความพร้อมของ su-27 ในโกดังไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับการขายเครื่องบินให้กับต่างประเทศของเบลารุสนั้นนะครับ นอกจากจะขาย su-27 ให้กับสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาก็นำ su-27 นี่แหละครับไปซ้อมรบกับ F-16 แถวแถวเอเรีย 51 นอกจากนั้นก็ยังมีเนเธอร์แลนด์นะครับ ก็มีข่าวว่าเซ็นสัญญาซื้อ su-27 15 ลำนะครับจากเบลารุสเพื่อนำไปซ้อมรบเหมือนกัน เบลารุสเป็นผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่นะครับทั้งๆที่ไม่ได้เป็นประเทศผู้ผลิตอาวุธ ก็เป็นอาวุธของโซเวียตทั้งนั้นแหละครับที่ขายออกไปและแน่นอนครับขายในตลาดมืด ลูกค้าก็มีทั้งยุโรปและก็เปอร์เซียนะครับสำหรับการขายsu-27 ให้กับเนเธอร์แลนด์นั้นตอนนี้ไม่ทราบว่าซื้อขายสำเร็จไหม อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเบลารุสกับเครื่องบินมรดกที่ได้รับนะครับ แล้วก็มีผู้ชมเคยถามมาว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีsu-27 ได้อย่างไร คงหายสงสัยแล้วนะครับ คงมีคนสงสัยเพิ่มว่าทำไมรัสเซียไม่ซื้อคืนล่ะครับ อันนี้ส่วนตัวแอดมินคิดว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจของรัสเซียก็หนักเหมือนกันนะครับ support อดีตผู้ร่วมสหภาพไม่ได้ ต้องพึ่งพาตัวเองแล้วครับ ตอนหลังมารัสเซียเริ่มดีขึ้นก็ให้ความช่วยเหลือนะครับ โดยการขายsu-30sm ให้ รัสเซียก็ทิ้งเบลารุสไม่ได้นะครับ เพราะว่าเบลารุสเนี่ยเป็นแนวกันชนของนาโต้กับมอสโก